สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นพี่กำลังปล้นเด็กอยู่นะครับปล้นตัวละคร Apex มาหลอกหลอกหลอกล้อเล่นนะล้อเล่น คือน้องเขาให้ตัวละครมารีวิวนะครับเป็นเจ้าตัวละครจระเข้แดงเทศกาลคริสต์มาสจริงๆเนี่ยมันเคยมีจระเข้แดงมาแล้วเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเห็นเขาบอกคล้ายๆกันเลยแต่ว่าจะมี skill ที่ดีกว่า ไม่รู้ว่าดีกว่าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันในคลิปนี้เลย ก็ขอขอบคุณน้องที่เอาตัวละครมาให้ยืมรีวิวนะครับผมเรียกได้ว่าช่วงนี้มีน้องหลายคนทัก Facebook มานะครับแล้วก็แบบเอ้ยพี่ปอนเอาตัวละครไปรีวิวไหมตัวละครนี้ก็น่าสนใจนะพี่ลองรีวิวไหมอะไรเงี้ยเอาจริงพี่ไม่สามารถหาได้ทุกตัวละครนะครับเพราะว่าเล่นหลาย map ด้วยอ่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ที่เราจะมารีวิวคือเจ้า Old Man Krampus นะครับตัวละครนี้นะครับเป็น Apex ที่มี limited แล้วก็ถูกจำกัดเวลาขายนะครับแต่ว่าก็มีถึง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวเลยเยอะนะ skill นะครับทุกๆ สาม วินาทีเนี่ยจะทำ damage แบบ splash damage โดนโจมตีเป็นกลุ่มนะครับ damage เท่ากับ สามสิบ เท่าของ damage ที่เรามี และนอกจากนี้นะครับตัวละครนี้ยังโจมตีเป็นรูปแบบติดพิษด้วยทำให้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะเนี่ยติด slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือพี่แกเนี่ยมีความสามารถเยอะทั้งแบบทำ damage เป็นกลุ่ม damage แรงแบบมหาศาลนะแถมติดพิษ slow ได้ด้วยแต่ถ้าสมมติอ้างอิงจากจระเข้แดงที่รีวิวไปครั้งก่อนก็จะสามารถวางได้ตัวเดียวนะครับก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าตัวนี้จะวางได้ตัวเดียวเหมือนกันหรือเปล่าเนาะแต่เท่าที่ดูเรื่องของ damage นี่ถือว่าเยอะนะเยอะมากอย่าลืมว่าเป็นการโจมตี เอ โอ อี นะเว้ย เอ โอ อี โดนรอบตัว damage ขนาดนี้แถมติด slow ด้วยนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็วันนี้นะครับมีการอัปเดตเนาะก็จะมีตัวละครใหม่มาด้วยนี่เป็น starter pack อันใหม่นะครับสองร้อยสี่สิบเก้า Robux เป็นเจ้า Wait for Bot นะครับก็เดี๋ยวพี่จะมารีวิวในอนาคตเนาะถ้าไม่ลืมนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวละครที่ที่เราสะสมเมื่อซีซั่นที่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับ Burn Trap อู้มีมีหลายตัวนะตระกูล trap trap เนี่ยเยอะมากเลย Springtrap ใช่ไหม Stone Trap อันนี้เป็น Burn Trap นะครับนี่ตัวละครเลปตี้นะครับที่เราได้มาเป็น เอ โอ อี บวก summon ด้วยซึ่ง skill เป็น puppet นะครับ summon Crying Soul นะครับผมแล้วก็ทำ damage หนึ่งร้อยเท่าเลยโอ้โห หนึ่งร้อยเท่าของ damage นี่เยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เรารีวิวเจ้าจระเข้แดงก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่รีบรีวิวเสร็จปุ๊บก็รีบคืนให้กับน้องเขาเลยละกันนะครับผมไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลงใน End Raid กันเลยดีกว่านะครับเหมือนเดิมนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันคนละหนึ่งครั้งสำหรับใครที่ต้องการเติม Robux ราคาถูกพี่ขอแนะนำร้านค้า Bew PaKorn ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปซื้อขายปลอดภัยมียอดขายมากกว่า สองแสน ชิ้นมีบริการมากมายไม่ว่าจะเป็นขายตัวละครจากหลายๆ map รวมถึงมีบริการ ไอ ดี ไก่ต่างๆด้วยนะบอกเลยว่าถูกมากๆเลยและตอนนี้ทางร้านก็มีการขายรหัสไก่ map Fisch ด้วยนะครับรวมถึงสินค้าและบริการฟาร์มด้วยแม้กระทั่งรับเติม Robux rate ราคาโคตรถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนอยากเติมนิดเดียวก็เติมที่สามสิบห้าบาทก็ได้สินค้าถูกบริการถูกอยากหาซื้อของดีๆใน Roblox ก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn ช็อปนะจ๊ะ เอ้ยโอ้ยเลอเลอโทษโทษโทษเปิดฉากด้วยกันเลย <laughs> ไอ้ดีไซน์ตัวละครมันดูดีนะเอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยอันนี้ลอยสูงมากสูงมากๆเลยอะเออแล้วก็ Old Man Krampus ตัวนี้ที่เรารีวิวนะครับเป็น buff enchant แก้แค้นนะครับหรือ Vengeance เพราะฉะนั้น damage กับระยะ cooldown มันก็จะโหดเป็นพิเศษนะครับเลเวลหนึ่งเนี่ยใช้เงินในการลง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พันสามร้อยสี่สิบ damage สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะ สามสิบสามจุดแปด นะครับ cooldown ศูนย์จุดศูนย์แปด เลย แล้วก็ในการขึ้นเลเวลสองเนี่ยใช้เงินอีก สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง damage นี่ถือว่าเยอะนะ จริงๆเนี่ยต่อให้ไม่รวม buff ก็เยอะเนี่ย cooldown ก็เร็วด้วย ประเด็นคือที่สำคัญเนี่ยพี่ว่า skill มันโกงเว้ย skill ที่มัน slow รอบตัวโดยที่ยังไม่ต้องตีเนี่ยมันบอกว่าทุกตัวที่อยู่ในระยะโดน slow ทันทีเลย แล้วไอการที่ทำ damage สามสิบ เอ็กซ์ ก็คือ สามสิบ เท่าจาก damage ที่เรามีนี่โคตรเวอร์เลย อ่ะเลเวลสองนะครับ damage สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ระยะ สามสิบหกจุดห้า cooldown เท่าเดิมนะครับ ใช้เงิน สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับผมในการขึ้นเลเวลสาม ตัวเลขในการอัพเลเวลนี่เลขสวยสวยเนาะ สาม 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 ต่อไปก็ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แน่เลย มั่นใจ ใช่ใช่ใช่เออลืมบอกไปนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยสามารถวางได้หนึ่งตัวละครเหมือนกับเจ้าตัว Old Man Consequence เลยนะครับ ก็คือจระเข้แดงตัวที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ เอาจริงพลังโจมตีมันก็เท่ากันปะ พี่จำไม่ได้วะน่าจะเท่ากันใช่ไหม แค่ว่า skill ต่างกัน น่าจะใช่เนาะ น่าจะใช่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นเลเวลสามต่อเลยดีกว่านะครับ แต่จริงๆนะ ดีไซน์ตัวละครมันกวนตีนว่ะ ดูดิ แม่งบินบินแบบโคตรสูงอะเหมือนไอตัวบอลลูนเลย ปกติ map Five Nights Tower Defense ตัวละครบินได้นี่หาได้ยากมากเลยนะ อ่ะ เลเวลสามนะครับ damage สองพันหกร้อย ระยะ สี่สิบจุดห้า cooldown ศูนย์จุดศูนย์แปด แล้วเหมือนเดิมเลยใช้เงินในการอัพ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เลขสวยๆ คมๆ เลเวลสี่นะครับ damage สี่พันห้าร้อย ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ cooldown ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ระยะในการโจมตีรอบตัวแบบพอดิบพอดีเลยนะฮะ ถ้าสมมติจัดอันดับตัวละคร Apex ใน map นี้พี่ว่าตัวนี้อยู่อันดับต้นๆเลยนะ อ่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาวางตัวละคร buff damage นะครับ เจ้าเอนโดเสียดายอ่ะ เราได้จากลาตัวละคร shiny buff แต่ละตัวไปแล้ว <laughs> พี่ละโคตรอยากได้เฮลปี้ร่าง shiny เลยแม่งเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ หลังจากได้ buff เอนโดนะฮะที่คูณ หนึ่งจุดห้าห้า จะเป็นเท่าไหร่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ถ้าคำนวณเป็น ดี พี เอส ต่อวินี่ก็ แปดหมื่น กว่าๆ เกือบ เก้าหมื่น เลยนะ แล้ว skill ของมันนะที่เป็น passive ที่บอกว่าคูณ สามสิบอ่ะ ก็ทุกๆ สาม วิทำ damage ประมาณ สองแสน กว่าๆ ใช่ปะวะ เอิ่ม ยังไงดี ในเรื่องของ skill ที่มันบอกว่า splash damage เป็นกลุ่มที่ทุกๆ สาม วิเนี่ย อันนี้พี่ไม่ชัวร์จริงๆนะว่ามันคูณจริงหรือเปล่าเว้ย มาต่อไปก็มาดูในส่วนของ buff เพิ่มระยะนะครับ ระยะตอนนี้เป็น เจ็ดสิบสามจุดสอง นะครับ เรียกได้ว่าทะลุจุดเกิดไปเลยทีเดียว <laughs> โดนทั่ว map เลยอ่ะ โคตรดี อันนี้คือเกิดมาปุ๊บติด slow ด้วยนะ ยังแจ่มเลย ต่อไปก็มาวางในส่วนของ buff ลด cooldown นะครับ ก็ทำให้เหลือ cooldown ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด นะครับ เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์สี่หก นะครับ สรุปก็คือ damage หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะ เจ็ดสิบสามจุดสอง cooldown ศูนย์จุดศูนย์สี่หก นะครับ ส่วน damage ต่อวิ ดี พี เอส เท่ากับวินาทีละ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ เอิ่ม จัดว่าแรงนะ จัดว่าแรง จัดว่าแรง แต่ skill มันอ่ะพี่คาใจ พี่คาใจตรงว่า skill มันคำนวณเป็น ดี พี เอส หรือว่า เป็น damage เลย ถ้าสมมติเป็น damage เลยก็คือเอา หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยคูณ สามสิบ ได้เลย แต่ถ้าสมมติคำนวณเป็น ดี พี เอส อ่ะ ก็ต้องคำนวณจากแบบเอา หนึ่งร้อย หาร สี่จุดหก แล้วก็ไปคูณ damage ต่อ ซึ่งพี่ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันคำนวณยังไงเว้ย เอาเป็นว่าช่างมันละกัน แต่พี่มั่นใจนะว่าคำนวณจาก damage ไม่ได้คำนวณจาก ดี พี เอส damage ต่อวินะครับ เอาเป็นว่ารวมๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอทำการ เอ เอฟ เค เลยนะครับ แล้วก็มาดูว่าจะไปได้สักกี่ wave ซึ่งตัวละคร Apex รอบนี้จะไปได้ไม่ไกลกว่า ตัวละคร Dark Knight Puppet ที่เรารีวิวเมื่อวานเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราใช้ตัวละคร buff ที่เป็นแบบ buff คู่ shiny ด้วยนะครับ เราก็เลยสามารถเอาเจ้า Juggernaut นะครับมาช่วยในการลงด่านได้ด้วยนะฮะ อ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวพี่ขอทำการตัดคลิปแบบข้ามๆไปเลยแล้วกันเนาะ อียาโอ้ดาวแทงตูด โอ้แทงตูด โอ้ <laughs> โคตรเกย์เลย ตอนนี้ก็มาถึง wave หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เอาจริงๆก็เริ่มตีบอสไม่ค่อยเข้าแล้วว่ะ รู้สึกได้ว่ามันตีบอสช้าเนาะ แต่ก็น่าจะผ่านอยู่นะครับ แต่ไม่น่าจะไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เนาะ เมื่อวานเราไป หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหม ด้วยความมีเจ้า Juggernaut บอนนี่ Juggernaut บอนนี่ป่ะวะ หรือ Juggernaut เฟดดี้วะ เออ เจ้า Juggernaut ละกัน มันช่วยในการ stun ก็เลยไปได้ไกลเนาะ อย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบ เราก็ยังผ่านบอสนะครับ เพราะงั้นไปกันต่อ ไปกันต่ออะไรวะ สุดท้ายก็มาได้แค่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง wave นะฮะ นึกว่าจะไปได้ไกลกว่านี้ <laughs> อ่ะ มาสรุปภาพรวมตัวละครนี้ดีกว่า ส่วนตัวพี่ว่าโหดอยู่ระดับหนึ่งละกันนะครับ แต่ว่าในการลง end raid เนี่ย ปัญหาหลักๆอ่ะพี่รู้สึกว่า late game เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของตัวละครมันวิ่งเร็วแล้วก็รีเลือดด้วย ตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ slow ก็ดี damage ก็ไม่แย่นะครับ แต่ skill damage สามสิบ เท่าเนี่ย พี่ไม่ชัวร์นะครับว่าเขาคำนวณจาก damage หรือคำนวณจาก ดี พี เอส damage per sec ต่อวินะครับ ถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้รางวัลด้วยการตอกก้นคนละที หลอกหลอกหลอกเนี่ย เดี๋ยวเขาก็บอกว่าพี่ปอนแม่งเสื่อมว่ะ <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคืนตัวละครให้กับเจ้าของกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเลยก็หลังจากยืมมาก็ต้องมีสินน้ำใจเอาไปอีกร้อยกล่องนะฮะ ตอนค่ายืมตอนค่าคืนอย่างละร้อยกล่องเนาะ <laughs> ขอบคุณที่เอาตัวละครมาให้ยืมนะครับ ถ้าใครมีอะไรจะรีวิว มี map อะไรน่าสนใจให้ลองไปเล่นก็ลองทักมาที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับ ขอแบบทักมาแบบปกตินะ บางคนแม่งทักมาแบบส่งรูปแปลกๆมาให้พี่แบบ โอ้คุณพระ นี่พวกเจ้าคิดอะไรกันอยู่นะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณน้องที่ให้ยืมตัวละครอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวเจ้าเลฟตี้นะฮะที่เพิ่งได้มาสดๆของไนท์แมร์เนาะ ไปแล้วนะจ้า เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย